ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็ให้ไปยืนตรงๆหน้ารถนะครับยืนตรงๆหน้ารถแล้วก็เปิดคิโอไป ได้ละครับ มันก็เป็น mod เดิมมันจะชื่อว่า mod ผู้โดยสารนะครับแต่ผมก็ว่า มันผู้โดยสารตรงไหนวะเนี่ยมันนั่งรถคนได้เกือบทุกคนเลย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod นั่งรถคนอื่นนะครับผมนั่งรถใครก็ได้นะผมถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า mod นี้ผมก็เคยลงไปเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับผมแต่ผมก็ได้ลบคลิปนั้นและทำใหม่นะครับผมเพื่อว่าพอคลิปนั้นผมพูด เบาไปครับผมเสียงเบาไปผมก็เลยลบคลิปเพื่อมาทำเป็นคลิปใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะครับโอเค ไอ mod นี้มันจะเป็น mod นั่งรถคนอื่นนะครับนั่งรถใครก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ผมอยากนั่งแท็กซี่คันนี้ทำยังไงก็ให้เราเดินไปที่ตรงไปที่แท็กซี่นะครับ <laughs> แล้วเราก็ให้เราเปิดคิโอขึ้นมาเราก็เลือกไปที่คิโอ PASENGER นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้ว CJ ก็จะ ไปขึ้นรถอ้าว อ๋อมันอ้อมไปขึ้นอีกคันเอาเดี๋ยวมันจะขึ้นแท็กซี่ไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมมันมาขึ้นคันหลังอะครับ ไม่เป็นไรครับเราอยากนั่งคันหลังก็ได้นะ แปลกว่ะ กดไปคีโออีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นคีโอเดิมนะ PASS PASE นะครับ เอา <laughs> โอ้ยเดี๋ยวสงสัยตรงนี้ช่วงมันรถติดกันนะครับผมขอนั่งคันนี้ก็แล้วกัน ว่างๆเอ้ยอย่าวิ่งไป เฮ้ยคันนี้เข้า4ประตูไหมถ้า4ประตูเราก็นั่งไปได้นั่งได้อยู่นะโอเคก็ให้เราเปิดคีโอขึ้นมานะครับ เราก็เลือกไปที่คีโอ PASENGER นะครับ เราก็จะไปกับ2ผัวเมียนี้ครับ <laughs> รถใครก็ไม่รู้นะครับเราก็จะนั่งไปหมด นอกจากเราจะนั่งแล้วนะครับแม่ง เอา นั่งรถยังไงให้ผัวเขาหนีนั่นน่ะ <laughs> นอกจากเราจะนั่งรถเขาแล้วนะครับผมแม่งเขายังขับแรงอีกนะ แล้วเราสามารถก็ยิงปืนออกนอกรถเขาด้วยนะครับดูลีลาการยิง เราใช้นิ้วของเราเลื่อนไป ไหนก็ได้ครับเลื่อนหันซ้ายหันขวา โอเคนะ ก็เป็นหมอดนั่งรถชาวบ้านนะครับ <laughs> ดูขับรถสมุนมีไปหมดเลยนะครับ หายละ <laughs> ก็วิธีการลงก็กดลงได้ปกตินะครับ กดปุ่มไอคอนรถละลง <laughs> อุ้ย กิ้งลงเลยเหรอซีเจ โอ้ย คันนี้มันเร็วเกินไปครับ เนี่ยผมอยากนั่งสีฟ้าคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดคีโอขึ้นมา แล้วก็เลือกไปที่คีโอเดิมนะครับ P A S E N ปั๊บ เอาใหม่ครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็ให้ไปยืนตรงๆหน้ารถนะครับยืนตรงๆหน้ารถแล้วก็เปิดคีโอใหม่ ได้ละครับ มันก็เป็น mod เดิมมันจะชื่อว่า mod ผู้โดยสารนะครับ แต่ผมก็ว่า มันผู้โดยสารตรงไหนวะเนี่ยมันนั่งรถคนได้เกือบทุกคนเลย <laughs> ก็น่าจะเป็น mod นั่งรถคนอื่นจะดีกว่านะครับผม อยู่ดีๆมาเปิดประตูเขานั่งเนี่ยดูเขาขับเร็วเนี่ยเขาน่าจะกลัวเรานะครับ เพราะว่าเราแม่งมีปืน <laughs> หันซ้ายหันขวา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู วิธีการลง mod นี้กันนะครับ เรามาดูวิธีการลง mod นั่งรถคนอื่นกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปโหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผม พอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เป็นแอป ZArchiver นะครับผม ถ้าเกิดใครกลัวงงก็ใช้ตามผมก็ได้ครับ แอปนี้ก็มีโหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะ โอเค จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งไปลิงก์มีเดียไฟล์เวลามันดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับเข้ามาแล้วก็จะเจอไฟล์ mod นั่งรถคนอื่นนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ให้เรากด จิ้มไปที่ไฟล์ mod นั่งรถคนอื่นนะครับ พอจิ้มเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ X Here โอเคนะครับ พอเราแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้แฟ้ม com.rockstar game gta sa มานะครับผม กดเข้าไปในแฟ้มก็จะเป็นไฟล์ kio mod นะครับไม่มีอะไรนะ ก็ให้เรากดออกไป ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com.rockstar game gta sa นะครับ พอกดค้างเสร็จก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็เลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับมาโทรศัพท์ของเรานะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว ก็โอเคนะครับผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการลง mod นั่งรถคนอื่นนะครับ ผมนั่งรถใครก็ได้นะครับ <laughs> ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมต้องขออภัยมาที่นี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ